โอ้ shit yeah โอ้ เอ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผม อยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Maginage Matches นั่นเองนะครับผม ก็เนาะ mod นี้นะครับผมมีน้องคนนึงส่ง mod ตัวนี้มาใน Discord ผมนานแล้วได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วผมเพิ่งมา สนใจ mod ตัวนี้พอดีก็คือก่อนหน้านี้คือ ก็ขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณวันสองวันเนาะ ก็ จะตอนนั้นจะเป็นไลฟ์แทนก็ขออภัยด้วยเนาะคือพอดีผมร่างกายผมค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะ ก็เข้าใจสภาพร่างกายผมนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผมแต่ก็ยังไม่ได้หายดีอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ยังเหนื่อยๆอยู่ ก็เนาะโอเค เนาะไหนๆผมก็มีเวลาว่างแล้วผมก็อยากทำในสิ่งที่ผมรักก็คือในการเล่น Friday Night Funkin' พร้อมกับอัด mod ไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เนาะวันนี้เป็น mod Maginage Matches นะครับผม โอเค ไม่เสียเวลามากครับผมก็เนาะถามว่าทำไมไม่เล่น mod นู้น mod นี้นะครับผมมันก็มีหลายอย่างเนาะบาง mod ผมก็เล่นไปในไลฟ์แล้วบาง mod ผมก็ ยังไม่สนใจเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะผมบางครั้งผมก็ไม่ใช่คนที่จะสนใจไปซะทุก mod นะครับผม ผมก็แบบมันก็ต้องเลือกบ้างแหละมันไม่ใช่แบบว่าผมจะหยิบ mod มาเล่นมั่วๆเลยคือบางอันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม โอเคครับผมWeak Bow นะครับผมเพลงมีถึง3เพลงด้วยกัน Tic Tac 4 Hit and Strike แล้วก็ Acrimony นั่นเองนะครับผมไปเริ่มกันเลย ก็เท่าที่ผมรู้เรื่องคร่าวๆคืออันนี้จะเป็นตอนที่ Boyfriend กับ Girlfriend ยังอยู่สมัยมัธยมอยู่เนาะก่อนที่จะออกมาเนาะคือถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้นะ Boyfriend Girlfriend นี่อายุจบโรงเรียนแล้วนะครับผมน่าจะประมาณ 19-20 แล้วว่าถ้าจำไม่ผิด น่าจะประมาณนั้นแหละ โอเคผู้หญิงเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเธอเคยได้ยินเรื่องเกมเดทแบบใหม่เกมเดทใหม่ไหมอ่ะที่มันเรียกว่าHating Simulator อะไรนั่นน่ะ โอ้แครอลครับผม อ๋อ ใช่ฉันไม่เคย ใช่ฉันเคยได้ยินแต่ฉันคงไม่เล่นมันหรอกนะ ฉันคิดว่า เธอคงซื้อมาเล่นแล้วสินะ ใช่แล้วฉันก็ซื้อ DLC มาด้วยแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ขอให้สนุกกับ พวก มาแล้วนะ ขอให้สนุกกับพวก dramatic romance อะไรพวกนั้นแล้วกัน แหมฉัน กินกับพวกนี้แล้วน่ะ จุดๆครับผม บ้าเอ้ย ไม่ผมใช้เสียงปกติผมจะ boyfriend เนี่ย พระเจ้าช่วยเธอนี่โคตรสวยแล้วโคตร popular เลยอ่ะ ฉันบอกว่าฉันจะ เป็นเขาเรียกว่านะฉันอยากให้เธอสนใจฉันบ้างจังเลยอ่ะ เหรอ โอ้ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันอยากจะลอง skill แรปของฉันมานานแล้ว ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะให้เสียง boyfriend ยังไงคือถ้าให้เสียงไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะ เออช่างมันเถอะเสียงปกติของเราเพราะผมไม่รู้ผมจะพากเขายังไงเอาละฉันหวังว่าฉันจะประทับใจเธอได้แน่ๆ อันดับแรกฉันต้องหาคู่ต่อสู้ของฉันก่อน โอ้ฉันว่าฉันจะเลือกแท็กแล้วกัน เขาเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้วในเนี้ยฉันหวังว่าเขาจะ nice guy คือแบบใจดีที่สุดแล้วในเนี้ยเออฉันหวังว่าเขาจะอ่อนให้ฉันหน่อยนะ เฮ้ยแจ็ค โอ้หวัดดี นายเป็นหนึ่งใน สมาชิกของ Music Club ใช่ปะ <laughs> เออใช่ละ เอ้ย นายว่าไงอ่ะ สนใจจะ rap battle สนุกสนุกหน่อยไหม เออ ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องแรปอ่ะ <laughs> หืม แจ็ค ความรักของฉันนั่ง ไม่ใช่เริ่มละชีวิตรักของฉันนั่งอยู่ไม่ไกล กี่เมตรเอง ฉันต้องการทำให้เธอประทับใจ โอ้ ได้เลย สวัสดีครับแท็ก
3, 2, 1, go!
อ๋อฮะเขียนจิน แวะวัด นี่แรปเหรอ อ๋อนั่น girlfriend แคโรลกับตัวเอใครอะ แอนนี่เหรอ โอ้ shit mod แอนนี่ผมเล่นไปแล้วนะเล่นไปในตอน live stream ตอนไหนไม่รู้ live stream ไหนไม่รู้ scroll speed ช้าเป็นบ้าเลยฮะแต่ก็เนาะเหมาะกับเพลงละ แท็กเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงอะ เขาใส่กางเกงหน้าผู้ชายนะ ใช่เพราะเขาเพราะ boyfriend ได้พูดว่า guy ไปด้วย แต่เสียงเหมือนผู้หญิงเลย ผู้ชายสดใสเหรอเออเป็นไปได้นะ แต่นี่มันไม่ใช่แรปเลยอะ อ๋อฮะ แสดงว่า แคโรลกับ girlfriend เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็แอนนี่ด้วยสิ ใช่ป่ะแอนนี่ป่ะไอตัวเอนะแอนนี่ป่ะ ผมไม่รู้ฮะแต่เหมือนแอนนี่นะ instrument ใช้ได้นะ อ๋อ เองพอดีนะ ถาดดีด้วย โอเค อ๋อ โอเค warm up มือเนาะ อ๋อเช็ด scroll speed มันช้าไปผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็โอเคพอได้อยู่ โอ้นั่นสุดยอดไปเลยสนุกมากเลย เราน่าจะลองกันอีก สักเราน่าจะ ทำกันอีกสักวันนะ ใช่เราควรละ บ้าเอ้ย เธอไม่มองมาแม้แต่น้อยเลยอะ แท็ก เหรอ ทำหาอะไรมึงอะ โอ้หวัดดีลูเชียนแล้วก็หวัดดีแอบบี้ ฉันกำลัง rap battle กับบอยอยู่น่ะ อ๋อไอ ไม่ใช่นี่ผู้หญิงนี่หว่า เอออ๋อไอผู้ชายหัวฟ้าที่มันอยู่ใน music club อะนะ จุดๆฉันรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็เถอะฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วยเท่าไหร่อะ ไปกันเถอะแท็ก เดี๋ยวก่อน ได้โปรดช่วยฉันสักทีเถอะแค่ครั้งนี้เองอะ ฟังนะไอ้หนูฉันไม่รู้จักแกด้วยซ้ำน่ะ อีกอย่างฉันไม่อยากเป็น ที่เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นจุดสนใจสักเท่าไหร่อะ <laughs> ว่าไปนั่น โอ้ไม่เอาน่ะ ฉันรู้ว่าเธอก็ไม่อยากมาอยู่ที่นี่เหมือนกันแหละ แค่พูดเฉยๆแล้วนะ จุดๆอะ บ้าเอ้ย ก็ได้ อยากรับ battle ใช่ไหม งั้นมาดูกันเถอะว่าแกมีดีอะไรบ้าง โอ้มาครับผมลูเชียนเนาะ ของมันๆนะเว้ย อ๋อ อ๋อ มีคนมามุงเต็มเลยฮะ ด้านหลัง boyfriend ก็เอ้ย girlfriend ยังดูไม่สนใจเหมือนเดิมอะ โอ้ โอ้ย engine lag แล้วทำผม miss เลยเนี่ย อ๋อฮะ อันนี้ scroll speed พอแล้วนะสำหรับผมอะแค่นี้พอแล้ว แต่เร็วกว่านี้ได้ก็ดีมากอะ โอ้ย engine lag มันก็ดูเหมือนแรปในโรงเรียนดีนะ มันถ้ามันจะเคยโรงเรียนผมมันจะเคยมีแบบ ผมเคยเห็นเขาแรปกันอยู่อะ นั่นแหละมันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันจะมันเดือดกว่านี้เออ อันนี้ดูเบาไปหน่อย อ๋อฮะ ดูเหมือนเขาจะลูเซียนตอนนี้จะเป็นนักเลงปะ เป็นนักเลงไม่ก็เป็นนักกีฬาเนี่ยแหละ แต่คุยกับแท็กได้นี่คือแบบว่าแท็กเป็นคนดีปะ เออแท็กอาจจะคุยกับใครก็ได้แหละคือไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเป็นใคร อยากรู้เนื้อเรื่องอยู่นะ ผมก็เดาเนื้อเรื่องไปเรื่อยเลยฉากทำดีฉากทำดีฉากทำดี แต่ engine lag ไปหน่อยบางครั้งมันกระตุกปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นคอมผมเองเหรอมั้งนั่นไม่ใช่ที่ engine หรอกน่าเป็นที่คอมผมเอง จู่ๆครับผม ว้าว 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 น่าสุดยอดไปเลยอ่ะฮะอะไรวะ เธอสนใจแล้ว บางครั้งฉันอาจจะลองขึ้นแล้วก็เอ้ยไม่บางครั้งฉันอาจจะลอง ทำให้มันดีกว่านี้อีกหน่อย ทำได้แค่นั้นเองเหรอลูเชียน ทำหน้าอะไรของแกวะนั่นนะฮะ เฮ้ย สงสัยฉันชนะขาดเลยใช่ไหมเนี่ย แค่จะบอกว่านายแค่ การเป็นเอจี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้นายดูเท่อะไรหรอกนะ เฮ้ย แอบบี้ครับผม แอบบี้นายไม่ต้อง ฟัง อะไรวะแป๊บนึงนะ ฟัง listen this whole show for you หมายความว่าไงวะหมายถึงแบบ อ๋อ ฟังนะนี่โชว์เนี้ยก็เพื่อแค่แบบแกแล้วก็แฟนของแกไม่ กับคนที่แกแอบชอบแค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ แต่ดูสิ่งที่แกทำ ไม่แต่ดูสิ่งที่แกทำปฏิบัติกับเพื่อนฉันสิ แม่งโคตรขยะแขยงเลยว่ะ แต่แกคิดว่าแกสามารถพูดอย่างนั้นแล้วแกรอดไปได้แล้วก็แกคิดผิดแล้วล่ะ โอเคโอเคต้องใจเย็นไว้ต้องทำตัวดูคูลไว้ไม่บอยเป็นจริงๆมึงไม่ควรพูดอย่างนั้น เธอไม่ทำให้ฉันกลัวหรอกนะ ทุกคนมันก็พูดอย่างนั้นแหละ งั้น เรามาจบเรื่องนี้กันโอเคไหม อ้าวแกบี้ จริงๆผมว่า boyfriend แม่ง edgy ไปหน่อยเมื่อกี้ พยายาม act ตัวดู cool อะ โอ้ โอ้ยเชิด อ๋อ เพลงแม่งมันกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย engine มัน lag บ่อยอย่างเลยอะ อ๋อ โอ้ชิตผมพลาดเยอะเลย เพลงทำดีอยู่นะว่าไป อ๋อ แค่นี้เหรอ โอ้โมโหผม เชี่ยถักไมค์โว้ อ๋อเปลี่ยนโหมดละ อ๋อ แรงนางต้องเยอะมากแน่ๆเลยนะหักไม้ด้วยค่ะหักไม้สองท่อนเลยอะ อ๋อ อ๋อ คือสรุปโลกที่บอยเฟนอยู่มันมีแบบพวก anomaly ใช่ไหม คือแบบไม่ใช่คนปกติอ่ะมันมีแบบมีอะไรหลายๆอย่างเลยมีสัตว์เอ่ย มีสัตว์เอ่ยมีปีศาจเอ่ยมีมนุษย์เอ่ยมีบักบ๊อบด้วยเนี่ยเออแค่บักบ๊อบก็ไม่รู้มันตัวอะไรแล้ว อ๋อ แอบบี้ จริงๆจริงๆผมมองว่าจริงๆ boyfriend แม่งเป็นคนผิดนะแอบบี้ไม่ได้ทำผิดนะ จริงผมมองอย่างนั้นนะคือ boyfriend แม่งพยายามทำตัวดู cool แต่จริงๆผมมองไม่ค่อย cool อะไร เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ นี่แค่ rap battle นะทำไมพวกนายต้องโมโหขนาดนั้นด้วยอ่ะ โอ้ได้โปรดเถอะนะเธอไม่รู้เรื่องทั้งหมดด้วยซ้ำอ่ะ เธอก็แค่ปกป้องเขาเพราะคิดว่าเขาไม่ไอเด็กหัวฟ้าเนี่ยมัน cool เฉยๆอ่ะ แต่ยังไงก็เถอะ นั่นก็ไม่หมายความว่านายเธอจะถูกที่จะทำร้ายเขานะ นี่เธอฟังนะ แอบบี้ปล่อยไปเถอะ แต่ว่า ฉันซีเรียสนะ แล้วเบรกก็กำลังจะหมดแล้วด้วย แอบบี้ ก็ได้ไปกันเถอะ The end โอเค เฮ้ยงงมีอีกเหรอ ใช้ได้นะใช้ได้มาใช้ได้เลย มีเพลงโบนัสมั้ย ในเรื่องปูมา soft ดี soft ดี soft ดีผมชอบ แต่จะมีต่อผมไม่รู้จะไปยังไงแต่ก็โอเค ใช้ได้ครับผม ก็ถ้าให้สรุป mod นี้เนาะก็เป็น mod หนึ่งที่ mod ชิวๆอ่ะจริงๆผมมองว่ามันชิวนะไม่ mod ไม่ได้ยากเพลงไม่ได้ยาก หลายๆอย่างพอเล่นได้เลยผมว่าสำหรับใครที่ต้องการความชิลหรือมาเสพเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย mod นี้ก็เป็น mod หนึ่งที่ดีนะฉากทำดี เพลงผมว่า soft ไปหน่อยมัน soft แหละแล้วมันรสนิยมด้วยแต่ผมมองว่ามันค่อนข้าง soft ไป ก็นั่นแหละเนาะนั่นคือทั้งหมดในวันนี้เนาะ โอเคครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบเนาะโอเคก็สำหรับผมก็อาการก็ดีขึ้นหน่อยแล้วก็หวังว่าคงจะกลับมาทำคลิปได้ปกติแล้วก็สอบ ผมช่วงนี้ผมก็มีสอบด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้มันติดขัดหลายๆอย่างหน่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆเนาะที่ยังคอยรอดูเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ลงไป2วันแต่ก็ยังมีคนรอดูอยู่ก็โอเคดีใจมากเลยครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปละ เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ